อีสาน อีสานพอกระเทินอีสาน อีสานพอกระเทินขอเชิญ มามวนนำกัน
ตามบาย
สวัสดีครับนักกีสารพอกระเทือนครับ พาพี่น้องมาดูการยิงหนูครับคืนนี้ มาครับพานโทน
สวัสดีครับ
นางรองพอได้เล็มครับผมพานโทนพานโทนสายเสียบ ติดรถมากับแกเลยครับวันนี้ <laughs> พานโทนไปรับผมอยู่บ้านเนาะ
อืมอร่อยว่ะ
นี่กำลังอร่อยอยู่นี่
มะม่วงกับพี่น้อง
พานมึกครับผม
สวัสดีครับ
พานหมึก
แก้ง่วง
จากช่องพานหมึกคนตีพึ่ง เห็นหลังไวๆครับผม พานไก่ครับผม
สวัสดีครับผม
ไก่คนหากิน แล้วก็เดี๋ยวจะมีตามมาอีกหนึ่งคนครับผมพานแอด
พันไก่
หญิงหญิงแอดนะครับนะตามมาทีหลัง ขอเตรียมตัวเตรียมสถานที่ก่อนครับผม
เดี๋ยวไปเอาอีก
ร้านไหนก็จุดปากใหม่ให้ไปลามไป คนยิงหนู
กรอบม่วงมันกรอบ
ก็บ้านกับเตี้ยมอยู่
เอาอีกไหมกาแฟมีกาแฟอีกด้วย
จ้าจ้ะเอามาแล้ว
อยู่ในนี่
มันบ้านผม
ฮะ
ฝนล้วงเลยจ้ะ กลับมาก็
มันผ่านยังเดินไม่ได้พี่นี่
ฮะ
มาแล้วครับพี่น้อง ผ่านมึกกลับมารอบ โอ้ผ่านมึก
นี่อ้อมเลย
มืออาชีพเลยครับผม
กินออมเลยนะครับ ทำไม่ได้นะ
เดี๋ยวผมจะลอง
ถ้าได้กลับมาขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองเขา
ถ้าได้กลับมา
ได้ย่างแล้วได้ย่างแล้วแต้มแรกครับแต้มแรก
ไว้ มันมีไม้ใช่ไหม
มีหมายอยู่มีเอ่อใบอ่อยสักตัวมันฉี่ไปหา
ผมก็ยิงเข้าไม่เป็นแล้วครับแต่ว่ามา ให้กำลังใจทีมงานนะครับเนาะ
กองอ่อย
มาถ่ายทอดบรรยากาศให้พี่น้องได้ดูกัน
ผ่านทวนไปกันด้วย
มาแล้วครับพานทูน ลูกแผงครับตัวใหญ่เลย
ตัวเลขครับ
ตัวแรกของพานทูนเลยครับโอ้โห
ครับ
พานทูนยิงก็เอ่อก็อ่อยเขาไว้เนาะ
ครับ
โอ้โหไม่ได้สั่นซอครับ
แต่ว่ามันไม่เข้ากองเข้านะครับ มันมันวิ่งผ่านเฉย
อืม แต้มที่สองมาแล้วครับ
ไปงานอีก
ถ่ายไกลๆนะครับผม นี่ สองแต้มแล้วโอ้โหหมาน แป๊บเดียวครับพันนึกไปแป๊บเดียวเมื่อกี้พันทุนกลับมา
ไปไม้ อืม
แต้มที่สอง ผ่านโทนกลับมาอีกแล้วครับ มีอีกหนึ่งแต้มครับ โอ้ย
พอได้ซับครับ พอได้ซับ
สวยๆเลย หนูครัวหรือว่าหนูแผงครับ
หนูนี่น่าจะเป็นลูกหนูแผงครับ
ลูกหนูแผงนะครับนะ
ครับ
โอ้ ใหญ่เลยนะครับไส้นี่ เรื่อยๆครับเรื่อยๆครับ
ใส่กำลังสวยครับ เก็บไปเรื่อยๆครับ
นำเขาแล้วล่ะสาม
มาอีกแล้วครับพานทูน
เมื่อไรจะได้ตามซีสักที
พานทวนมาอีกแล้วครับหนึ่งแต้ม แต้มที่สี่แล้วครับผมโอ้โหพานทวนเก็บไปสามเลยนี่ พานทวนสามนำโด่งแล้วพานนึกหนึ่งแต้ม
เออ
มันจะเกลือพอละเกลือได้
อ่ะ
เกลือไม่ใส่แล้ว
พ่อครัวผมมาแล้วครับ
ใส่ชูรสแล้วน้ำปลาก็ใส่
ผมไม่อดตายแล้ว
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับคนสวย
โอ้พันโทนมาอีกแล้ว
คนสวยมาทำกับข้าวให้กินครับผม
โอ้มาเลยครับมาเลยครับ
พอดี
ไม่เป็นไร
วันนี้บอก พานไก่
โอ้โหผ่านโทษแต้มสามเลย ทั้งหมดสี่แต้มโอ้ อ๋อ
สวัสดีพี่ต้น
พอดี
นี่ครับ
สวัสดีครับ
เพื่อนบุ๊กเอ่อไปเอาบ่วงให้มา
นี่เจนเอสก็มาแล้วครับพี่น้อง
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
วันหยุดหาอยู่หากินครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ย
สวัสดีสวัสดีทุกคน
วันนี้ วันนี้ผมไม่กล้านอนแล้วครับพี่น้อง
หืม เรานอนด้วยกันได้นะพันหมึก
เฮ้ย อ่าคำคำครับพี่น้อง
พานไก่ได้เนื้อมาฝากครับโลหนึ่ง
มันคือการแสดง
ผมยิงมาจะกี้นี้
เอออู้ใช่ใช่ใช่โอ้โห
ผมยิงนี่นี่นี่ไม่นี่ผมทางเขาทำดูนี่นี่ กูทำทางเขายิง
มึงมึงเอาแค่นี้นะมามึงแมวเป็นตัวมาเลยล่ะ
เอาโอ้มันจะ ป่ามันจะลาบวะ
โอ้ยเอามาเอา
ไก่ไปบอกว่าลูกดอกมันเอาไม่อยู่
ไปยิงยังไงยิงออกมาแค่นี้
ลูกดอกมันเอาไม่อยู่
เนี่ยกู
ขาดลำมาเป็นตัวเลยเหลียว
ยิงได้หนังกระติกดินี่จุกหนังแง่ชักเด็กๆเลย
นี่
ย่างเนื้อครับผม
โอ้โห
ก่อไฟ
หิวหลาย
กองน้อยๆนะครับผม
เอาจนสั่นแล้ว
ไม่กล้าก่อกองใหญ่หรอก
แต่ละคน
ยังไม่ย่างมาแล้วเสือร้องไห้กับเนื้อนอก พันไก่จัดมา หนึ่งกิโลกรัม
ด้วยหนังกระติก หนังกระติกแบบหนังกระติกเขา
เชฟเชฟเชฟ เชฟก็คนสวยครับเชฟ
ยังเข้มอยู่
เสร็จแล้วครับผมซอยเรียบร้อย
ให้มันได้รสชาติเผ็ดตรงนี้แหละ
น้ำจิ้ม
แต่ถามว่ามันมันโอเคไหมก็โอเคแล้วแหละ
เจแอ ดู ถ้วยน้ำจิ้มซะก่อน การ ดี ไอ วาย อืมพริกป่น โอ้โห
พริกลาบครับไม่เป็นพริกป่น
นี่
ครับใส่ลาบครับ พริกใส่ลาบครับไม่ใช่พริกป่นนี่ เอา สมเอา
อู้ไม่ใช่หมากัดไก่แล้วนี่
มากับไก่แล้ว
น่ากินไหมครับโอ้โห อยู่ทุ่งอยู่ท่า อยู่กลางป่าไผ่ โอ้โห ต้องมีเนาะของนี่เนาะ
เชียง ครับ
ชูรักชูรส
ใส่หลายเสียบหลาย
อืม
ใส่หลายเสียบหลาย
พิเศษเขาจะบอกนะใส่มะม่วงด้วยนี่
มันเปรี้ยวครับ
โอ้ โอกาสมะม่วงมาค้นโอ้ผมว่าจะใส่มะม่วงนำ
<laughs> เกลือมันเปรี้ยวเนาะ เข้มอย่างเดียว
ดีครับผมของพานต้นมัน
อีกแล้วครับ
ว่าอ่อยผมแน่นอนเลยแหละ
หมานครับครับ ไว้ใจได้ครับผม นางรองพอได้เล่ม
ครับ
แต้มที่ห้าแล้ว โอ้โหมีพันแอดให้กำลังใจอยู่ข้างด้วยครับ โอ้โห
แอดไม่เอาแอด
แอด
แอดแอดนะ
อย่าไปจับตูดพันโทนมา
แอดนะแอดแอดแอดนะแอด
สุดยอดครับพันโทนแต่พันแต่พันแอดจะจะสุดยอดกว่าผมว่าดิ
ชายได้ชายก็เรียกว่ายอดชาย
ครับ ตอนนี้หกทุ่มกว่าแล้ว กางเต็นท์เรียบร้อยแล้วครับ ที่นอนผมคืนนี้ เต็นท์สีเขียว พานมึกกับพานแอดไปสั่นต่อครับผม พานไก่ก็ซ้อมปืนอยู่
ไม่เหลียวเดียวครับ
พานทวนก็ ไปยิงเรื่อยๆ ตอนนี้ผลงานก็อยู่ที่ สองสี่หกหกตัวแล้วครับผม หกหางละ ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ ผลงาน เพราะว่ากลัว เอ ไอ ตรวจสอบแล้ว คลิปอาจจะ ไม่ผ่าน ไม่ผ่านไปเท่าไหร่แบบมันจะเป็นแบบพานไก่อีก โดนนะครับปิด รายได้ ค่ำคืนนี้ขอลาพี่น้องในภาพบรรยากาศของพานไก่กำลัง ซ้อมปืนกันครับผม อากาศก็เริ่มเย็นเริ่มหนาว สำหรับคืนนี้ เก๋ก็ ขอนอนกันครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวค่อยมาดูผลงาน สำหรับทุกพานก็คงจะไม่นอนกันเพราะเพราะว่า ผมก็เพิ่งรู้ว่าการยิงหนูนี่เขาไม่ค่อยนอนกันครับเนาะ ยิงจนสอดแจ้งเลย แต่ผมคงไม่ไหวเนาะ <laughs> ไปละพี่น้องพักผ่อนครับผม
มามานาเก๋เดี๋ยวผมพาไปดูร่องรอยเมื่อคืนนี่
ครับผม
เพราะว่าเมื่อคืนเขาไม่ให้นาเก๋เข้ามาใช่ไหม
เออ
อ่ะมีแจ้งแล้ว
สวัสดีตอนเช้าครับผมเดี๋ยวไปดูสภาพหมายกันครับเมื่อคืนนี้
โอ้ตรงนี้
มาดูตรงที่เขาอ่อยเขาไปครับผม
นี่ นี่เขาอ้อยเขาไว้ร่องนี่
อืม ขออนุญาตเปิดไฟให้พี่น้องได้ดูครับผม
อันนี้มันกองนี่มันเข่าบ่อยมันแตกไปแล้วครับ นี่ต้องมาดูกองที่มันไม่เข่า
ครับผม เขาอ่อยเขาไว้เมื่อคืนนี่ อ่อยเขามีเขามีลำนะครับเนาะ สภาพหมายครับผม
นี่กองนี่มันไม่ค่อยเข่ามันจะไม่ค่อยแตกครับ
นี่ เป็นทางเดินเลยครับ ทางเดินมา ผ่านมึกครับเป็นคนมาอ่อยเขาไว้เมื่อวานตอน
อันนี้มันจะมันจะไม่ค่อยเข่ามันจะไม่ค่อยแตกครับ
เย็นๆ อืม
ถ้ากองไหนที่มันอยู่สมบูรณ์แสดงว่าหนูไม่ค่อยเข่า
ไม่มีไม่มีไม่มีร่องรอยการแบบลุกลามนะครับเนาะ
ใช่ครับ
ผมก็พยายามเอาไปใกล้สุดนะครับเนาะ กองนี้ยังสมบูรณ์อยู่ครับ ไม่มีร่องรอยของการโจมตีของหนูเลยเข่ากองนี้ ทำเป็นทางเดินมาอย่างดีครับนี่
นี่ครับ แล้วนักเกมมาดูตรงนี้ครับสังเกตตรงนี้ มันแต่ไม่รู้ว่ามันจะเห็นไหม ไหนเนาะ เมื่อคืนผม เมื่อคืนผมซัดตัวใหญ่จาก ด้านนู้นนี่ร่องรอยมันมาอย่างนี้นะครับ
อือครับผม
นี่แสดงว่ามันโดนครับนี่ นี่
อืม
ร่องรอยแบบนี้แสดงว่าโดน
<laughs>
<laughs>
เป็นทางเดินเลย
นี่แหละครับเป็นทางแบบนี้แหละ มันต้องให้เงียบที่สุดครับถ้าเรามายิงหนูนี่ นี่ ตัวใหญ่ผมยิงจากลองนี่แหละมา ก็ไก่คันตืบอยู่ครับผมก็ยืนยิงอย่างนี้เลย สุบไปนี่ จะดินเข้าไปฟูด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 เข้าไปข้างในนู่น เรียบร้อยครับ
ทางนี้เราทำไว้เองไหมครับหรือว่ามันเป็นทางธรรมชาติ
ทางทางเราเอามาเขี่ยเขี่ยใบไม้ใบอ้อยมันออกครับ
อืม ครับเป็นทางเดิน
ให้เรามันเดินไม่มีเสียงดัง
เป็นทางเดินอย่างดีเลย
ครับถ้าถ้าเสียงดังแล้วหนูมันจะไม่อยู่ให้เรายิงครับ นี่ครับ หนูชุมไม่ชุมสังเกตตรงนี้ครับ นี่ ขี่เขาจะหลายไส้ครับ อันนี้แสดงว่าหนูใหญ่ ตัวนี้จะไส้มันจะย่อมย่อมลงมาครับ นี่ไส้มันจะไม่เหมือนกันครับแสดงว่า หนูหลายขนาดครับ เราสังเกตจากตรงนี้ แล้วก็ร่องรอยการกัดอ้อยครับนี่คือร่องรอยการ ออกมาหากินของหนูครับนี่เปลือกเป็นกองเลยครับผม นี่แหละครับ
ประสบการณ์จากพานโทนครับผม พานโทนก็จัดไปสิบตัวครับเมื่อคืนนี้
ถือว่าหมานครับถือว่าหมานพอสมควรหมายนี่
พานพานมึกอีกสามคุณอ่อยสามตัว
สุดยอด ครับ
พานโทนยังบอกว่ายังไม่ได้นอนเลย
<laughs> แจ้งคาตาครับเพราะว่า
<laughs>
พรานมึกเขาจริงๆแล้ว เขามาอ่อยไว้ ต้อนรับพวกเราครับให้พวกเรามายิงให้พวกเรามาร่วมสนุก
หนูชุมด้วยนะครับเนาะ
เขา ครับเขาเลยไม่ได้โชว์ฝีมือ จริงๆพรานมึกนี่ฝีมืออย่างนี้เลยครับ
นี่แหละครับสภาพไม้ครับผมสำหรับผมคืนเกือบประมาณหกทุ่มครับ นอนคนเดียวเลย อีกสามท่านไม่ได้นอนครับผม สภาพทางครับเป็นทางเดินเตียนโล่ง ต้องทำไว้เพราะว่าเรามายิงหนูนะครับเนาะ ถ้าถ้าต้องใช้เสียงเบา ถ้าเหยียบใบไม้เสียงดังเดี๋ยวหนูมันจะตื่น ทางอย่างดีเลยครับผม อย่างก็ทางไปนา ครับเมื่อวานเราก็มาถึงกัน ประมาณสองทุ่มกว่านะครับเนาะมาถึงหมายยิงหนู ผมก็ไม่ได้ถ่ายสถานที่ พักสภาพสภาพหมายให้ดูผมเลยมาถ่ายตอนเช้าให้ดูครับผม สถานที่พักเราครับผมเมื่อคืนนี้ เต็นท์ผม ผมนอนคนเดียวครับเมื่อคืนนี้ อีกสามท่าน ไปลุยหมดคืนเลยจนสว่างเลยครับผม ที่แคมปิ้งเรา เดี๋ยวก็รอเก็บของครับผม
นี่ที่อยู่ตรงนี้
ผลงานรวมแล้วก็ผมถ่ายไกลๆนะครับผม สิบสามตัวครับ มีตัวที่สวยเลย หนูแผงกับหนูครัว ผ่านทวนก็จัดไป สิบตัว ผ่านมึกคนอ่อย อ่อยเขา จัดไปสามครับผม ผ่านไก่นี่สมปืนหมดคืนครับ ยางยางขาด <laughs> ผ่านแอดไม่รู้ได้กี่ตัวครับว่ากลับก่อนครับผม มีธุระตอนเช้าไปขาย ของเตรียมของขาย ครับสำหรับคลิปนี้น้าเก๋อีสานพอกระเทิน และทีมงาน พานโทนนางรองพอได้เลียม พานไก่ไก่คนหากิน แล้วก็พานหมึกตอนนี้พยายามบ่วงอยู่ครับผม คงลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามและคอมเมนต์ดีๆจากพี่น้อง สำหรับคลิปนี้น้าเก๋อีสานพอกระเทินขอลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ไม่ได้ยิงเขาดอกทำเป็นมือถือเท่ๆ เอาเขาเล็งไหม มือจะเกี่ยวกับไกลเลย เฮ้ย
คืบหนึ่ง
มันสะบัดอะไรอย่างงี้ไหม
เฉียวเราไกลคืบหนึ่ง